รับที่สุดของเรา
กว่าจะได้แต่ละเหง้า ในการ ขุดเหง้าไผ่ แต่ละครั้ง ไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ ต้องขนาดนี้เลย <laughs>
เขินมือ
อันนี้คือที่เราตัดลำไปขายแล้ว แล้วก็ได้แต่ง เหง้าเอาไว้แล้ว สูงประมาณ50 เซนนะคะ สูงประมาณ50 เซน ที่เราแต่งเอาไว้เพื่อที่จะตามมาขุดเหง้าเอาอีกครั้งหนึ่งอย่างที่เราเคยบอกไว้นะคะ
มูนี่ขึ้นโคนดีตายเบิดเลยเนาะ
เมื่อก่อนเราไม่ได้มาติดต่อ
แต่ตอน มาตั้งเฮา
ขอ
คือไง
ดูแลกอนี้นะคะ ส่วนที่เหลือที่เห็นนี่ตายไปหมดเลย
อยู่ได้เบิดเลย
น่าเสียดายมาก มันตายไปหมดเลย นี่ เราไม่ได้มาเห็นมาดูตั้งแต่ก่อนหน้านี้ เพิ่งมาเห็นส่วนที่ได้ก็คืออย่างที่เห็น ไม่ได้เต็มร้อยนะคะ ตายมันส่วนมากมันจะตายหมดเลยอะถ้าเราไม่ขุดออกไป ส่วนมากหน่อใหม่มันจะเกิดขึ้นกับต้นที่มีลำที่มีใบข้างบนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดหน่อใหม่กับตอที่ตัดไปแล้วนะคะ
มีที่ใส่เนาะ
แสงสีอาจจะสะท้อนหน่อยอาจจะดูเห็นไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ วันนี้เรามากัน4 คนนะคะ อีก2 คนไปอีกทางหนึ่งนะคะ
อู้เนาะ
ก็เป็นทีมงาน
มันได้ค่าเสียงแล้ววะ
สวนไผ่บุรีรัมย์บีแบมบูของเรานะคะ อันนี้ให้ชมบรรยากาศแรกๆเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะลุยงานเต็มที่เราก็จะไม่ได้เอาให้ชมแล้ว วันนี้วันเสาร์ ที่ 15 นะคะ ลุยงานเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมสำหรับ ทีมงานสวนไผ่บุรีรัมย์บีแบมบู ช่วงนี้เรา ยังไม่มีงานขายลำ เราก็ลุยงานสะสมผลิต กล้าพันธุ์ไผ่ สายพันธุ์ไผ่เลี้ยงสร้างไผ่ไปก่อนนะคะ การสะสมเหง้า ชำ ไผ่เลี้ยงสร้างไผ่นี้ต้องทำไปเรื่อยๆ เราจะไป ทำได้ทีละเยอะๆมันก็ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีไผ่บางกอมันก็ขุดง่าย บางกอก็ขุดยากนะคะ มันไม่ได้เร็วอย่างทุกเหง้า ทุกเหง้ายากง่ายไม่เท่ากัน อุปกรณ์ของเราก็มีชะแลงนะคะ ชะแลงแล้วก็เสียมแป
โอ้ตัวนี้ออกซีเลย ผมเอาต่อ
ไปเอาทางนู้นก่อนทางนู้นออกสี่
นี่ออกซีเลย
เง่าสี่
สามสี่ต้นเลยนี่
ตายไปแล้ว
มันขึ้นโค้นแห้งเลยดิ
ไม่น่าเลยไอ้พวกที่
ได้อยู่ดิ
เราไม่ได้มาเอานะคะ ตายหมดเลย
โอ้ ยังไงมัน มาบ่ทันมาช้าเกินไปยังไง
อืม
เป็นพวง
เดี๋ยวครับ จำยังสีเลย
ติดอยู่นี่มึงติดอยู่
ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่
มาเป็นพวงเลยเว้ย
ครับ
เดี๋ยวมีฟันเอาไปไหม
เดี๋ยวเข้าไปฟันเอาที่บ้านก็ได้มั้ง
ฟันเลยเดี๋ยว
เออฟันอยู่นี่ก็ได้
วานพุทธพร้อมแจ้งไปพร้อมเลยวาน
เออ แมน แต่พี่นี้บ่พอใจ ถามหามีดอีก เออ
ที่ใช้เนาะมี โอ้ยยังคักเลย ต้องช้ำมั้งยกขู่เขาเลยเนาะ นี่เป็นกอเลย
บ้าดี
นี่เลย เรื่องฟันไปบ้านของฟัน
เสนอเป็นเบาแบบนี้เลยบ่ เสนอขายแบบ เง่าหนึ่งอย่างนี้เลยเนาะ แต่เขาก็ต้องช้ำใส่เข่งอะเว้ย
นี่มาเป็นแผงเลยเว้ย
ลองเอาแบบสีเลยก็ได้ นี่จังได ทีมงานมาเพิ่มอีกแล้วนะคะ
เอายากกัน
เอายาก
ขีดเข้ามาของตัว
เอายากอยู่
มันขึ้นโค้นแห้งนี่ ก็ดีสำหรับเขา
ได้เพิ่มอีกแล้วค่ะ โชว์หน่อยค่ะ
เฮ้ย
โชว์หน้าต่อด้วย ไอออดด้วย อ๋อ สวยงามมาก ออด เออ เลิศ เลิศเลิศ
โอ้ โห
เยี่ยมมาก
แห้งว่ะเบิดแห้งเหรอ เวลาสัมผัสดิ
เป็นอย่างที่ค่อยเป็นอย่างครับ
เบิ่ม เบิ่ม
เนี่ยนี่ดีว่าขามมันด้วย
พี่เบิ่ม
เนี่ยเสียดาย
งัดเลย
ไอ้ตัวไอ้ออกมันรุด
ตอนนี้มันตายแล้วเนาะ เนี่ย
เนี่ยรุดขามมันเลย
เนี่ย
นี่ มันขึ้นโคตรแห้งไหม
สมชื่อพี่เบิ้มจริงๆ
ว่ามันกัด ง่ายมันต้องกินขามมาที่
มันมาเหยียบครั้งเดียว ไอ้ต่องัดตั้งนาน
มาตัวนี้ขาดเลย มันรุดเบิดเลยนี่ เบิดกว่าแล้ว
มันขึ้นโคตรแห้งเลยดิ
หมดก่อนเนี่ย
ที่ดินไปพร้อม
นี่แล้วมันค่อยทำ ที่ดี
พยายามที่
มาอันหนักมา
ได้เบิด
เสียดายที่มันตายไปตั้งเยอะ อย่างที่เราบอกนะคะ
เกี่ยวรวดน้ำเลย
ไผ่ มันจะออกหน่อ
เฮ้ย
มันจะออกหน่อกั
โอ้ทิ้งไหม ทิ้งว่ามันคนเลย
บต้นที่เป็นลำอย่างนี้นะคะ
โอ้ ทิ้งลมใส่ข่อยไหม
แล้วดีแล้ว
ต้นที่มันเป็นลำมีใบ
ดีได้แข็งแรง
อย่างนี้นะคะ ใบเพื่อเลี้ยงเหง้าแบบนี้ สำหรับ
ลมใส่หัวอยู่เว้ย
ท่านใดที่ปล่อยให้มันเป็นตอไว้แบบนี้
ยันสวนเลย
มันไม่สามารถออกหน่อได้นะคะ
มันต้องถึง นั่นละนั่นละอย่าตีข่อยนะ
มันจะตายไปเลย อย่างที่เห็นนี้ เพราะฉะนั้นการตัดเอาออกมันก็จะทำให้เริ่ม เหง้าหน่อใหม่จากต้นแม่พันธุ์ที่เราเหลือเอาไว้ ได้ดีกว่าที่จะปล่อยให้มันเป็นเหง้าแบบนี้นะคะ
คุ้มเมืองเดือน อยากสูบสระเลยวะ หยัง
อยู่ป่าอย่างนะ
โอ้ยไม่ได้ใส่ถุงมือมาเหรอ
มันมีหยัง
ไม่มีถุงมือ
ลืมเอาให้ไง
มันเป็นเสือเทียบเหรอ
ไม่เรียกร้อง
เอาเสือเทียบไปก่อน โอ้
โอ้โหหายหลัง
เอาเสือเทียบไปก่อนเลย
ไหนดู มึงก็อย่าโยนโหดหลายโต้ง โยนให้มันเข่าหมู่เขาพวกเขาในตี้
พี่ เอาเตาซับตะเกียเอา โอ้ ไม่รู้เลยว่ะ
โอ้โทษโทษ
ไม่เป็นไร
เตาซับกันทั้งนี้
ไม่เป็นไร
ติดใจ ติดแห้งอยู่นี่
มันเหงาเพื่อมาพังก่อไฟเขาวันนี้
เร็วๆรีบพังรีบไป เดี๋ยวเขามาเห็น
เรือนพัง
สับตีแล้ว
บอกแล้ว
โอเค
โอ้ยปูตัวนี้นะ ได้บ่ ของปลอมเนาะ
กางเกงขาดไม่มีจ่ายให้นะคะ
ตัว
ถ้ากางเกงขาดเป้าขาดไม่มีจ่ายให้นะ
ให้ก่อนนะพี่ด้วย
ออกไปเลยเลยคือเดี๋ยวเลย เหมือนยกมาตั้งทีเนาะ อู้เสียดายตายเลยวะ
บ่เสียดายดอก
แกนรอแกนรอมึง
บ่ออกดอก
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นำเสนอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเร่งมือก่อนค่ะ
พูดของแท้เพิ่น ได้พอร้อย